สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปัน FC กันเช่นเคยครับผม เวลานี้นะครับช่วงหัวค่ำๆนะครับ ก็หลังจากเสร็จภารกิจเนาะนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางทั้งวันนะครับเพิ่งจะถึงบ้านนะครับ ก็ลงคลิปเลยนะครับ ไม่ให้เสียเวลาเนาะ FC หลายท่านก็รอชม วันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ FC นะครับได้ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามจัดแสงอยู่เนาะนะครับยังไม่คุ้นเคยกับ โทรศัพท์ใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ลงไปโอ้โห จ้ามากๆเลยดูไม่รู้เรื่องเลยนะคลิปเมื่อคืนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังปรับแสงไม่เข้าที่เนาะนะครับ อ่ะอันนี้น่าจะโอเคละลองดูนะครับ FC ดีไม่ดียังไงติชมกันเนาะนะครับ อยากให้ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นทรงเจดีย์นะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังครับ FC เนื้อสวยเลยครับตรงนี้นะครับ นี่ มันมากเลยครับ FC นี่ครับ แป๊บนึงนะฮะ ส่องให้ชมกันนะครับผมเอาชัดๆเนาะ นี่ครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังครับองค์นี้เนื้อสวยมากๆครับ FC มีคราบแป้งขึ้นคุมนะครับ มาเดิมๆนะครับไม่ได้ปัดไม่ได้เป่าเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับคราบแป้งขึ้นคุมตามซอกเนื้อสวยนะครับ FC เนื้อสวยพิมพ์ดีนะครับ สมเด็จก็เล่นกันเท่านี้เนาะนะครับ3อย่าง พิมพ์ได้พิมพ์ดีพิมพ์ดี พิมพ์ได้เนื้อดีธรรมชาติ โอเคนะครับ จบที่ความชอบเนาะนะครับ FC นี่ครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เนื้อสวยนะครับตรงนี้นะครับ นี่พยายามคัดนะครับ คัดเนื้อสวยๆนะครับแท้แท้ไม่รู้ FC ดูนะครับผม พยายามคัดให้นะครับ นี่ครับ เช่าไปจะได้ไม่ผิดหวังเนาะนะครับ ชมหลังครับ หลังก็ใช้ได้นะครับ FC นี่ วันนี้ได้ JD มา2องค์นะครับ JD ชื่อดีนะครับ ชื่อดีมีมงคล เนื้อสวยนะครับองค์นี้ นี่ หนึกนุ่มดีจังนะครับ ใครชอบจัดไปครับองค์นี้ผมเปิดไว้ 8,500 ครับ FC นะครับเนื้อสวยนะครับ นี่ 8,500 ครับผมแคปหน้าจอแล้วทักมาเนาะ ทักมาทรงเจดีย์วัดระฆังครับ 8,500 บาทครับ FC ไม่แพง มาถึงองค์ที่2นะครับ ยังไม่คุ้นกับโทรศัพท์เนาะ ยัง ติดติดขัดขัดอยู่ขออภัยครับ องค์ที่2เป็นทรงเจดีย์เหมือนกันนะครับนี่ก็เนื้อ อีกแบบหนึ่งเมื่อกี้อมเหลืองนิดๆนะครับ องค์นี้เอาขาวเลยนะครับนี่ ขาวๆเป็นโซนแบบ ขาวงาช้างนะครับขาวงาช้างเมื่อกี้เป็นเนื้อนมข้นเนาะ สีนมข้นเลยเมื่อกี้นะครับ อันนี้ขาวงาช้างนะครับวรรณะแตกต่างกัน พิมพ์ทรงเดียวกันครับ FC นะครับ ทรงเจดีย์ ชื่อดีนะครับนี่มีเม็ดขาวๆนะครับเนื้อสวยนะครับ FC พิมพ์ก็โอเคนะครับ นี่ เมื่อคืนนี้จ้าไปนิดขอไปนะครับดูมันไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมเพิ่งซื้อโทรศัพท์มาแล้วมันยังปรับแสงไม่เข้าที่ นะครับ นี่ฮะ ลืมไปว่า iPhone เนี่ยกล้องเขาจะให้แสงอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องใช้แสงเยอะถ้าแสงเยอะนี่ไปเลยนะครับจ้าไม่รู้เรื่องเลย นะครับเคยใช้แต่ Samsung นะครับเลยไม่ถนัด อันนี้น่าจะชัดนะ FC นะครับ อยากให้ดูกันชัดๆนะครับใสๆด้านหลังก็สวยนะครับนี่มีเม็ดขาวๆมวลสารดีครับ เนื้อขาวงาช้างนะครับบนขาวนะขาวงาช้างหนึกนุ่มนะครับ นี่ สวยคนละแบบ เอาว่าสวยทั้งคู่นะครับ FC นี่ครับ ใช้ได้เลยครับ FC นี่ครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับองค์นี้ก็เปิดเท่ากันครับผม เปิด 8,500 เท่ากันครับลองดูนะครับ FC 8,500 ครับแคปหน้าจอทักมาครับผมเช่นเคยครับ ราคามีแบ่งปันเนาะนะครับ มาถึงองค์นี้ องค์ที่3นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซม ฐานแซมวัดระฆัง องค์นี้เนื้อขาวนะครับ แต่สวยดีนะครับพิมพ์ทรงสวยขนาดดีไม่ใหญ่มากนะครับ นี่เห็นไหมมีเม็ด เห็นไหมเม็ดขาวๆขุ่นๆเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ เนื้อสวย ผ้าสวยเดิมๆนะครับ นี่ เด็ดเลยครับ EP นี้ถือว่าเป็นพระเนื้อดีนะครับ นี่จัดว่าเป็นพระเนื้อดี นะครับ นี่ ฐานแซมแซมเงินแซมทองครับฐานแซมวัดระฆัง นี่ฮะเด็ดเลยตรงนี้นะครับมีเม็ดขาวๆเม็ดพระธาตุเหนือหัวไหล่ไหมครับนี่ พิมพ์ก็โอเคนะครับบานบนสอบล่างตามสไตล์ ฐานแซม วัดระฆังชมด้านข้างครับ FC เนื้อขาวนะครับแต่หนึกนุ่ม แกร่งหนึกนุ่มนะครับ สะอาดตาดีนะครับ มาเดิมๆเลยครับแบบนี้เลยนะครับ ทางนี้เห็นวางก็สะดุดตาเลยนะครับ เนี่ย พิมพ์ทรงเนื้อหาใช้ได้ครับ FC หลังสวยนะครับ นี่ หลังใช้ได้นะครับ FC เนื้อสวยนะครับ มีเหมือนเศษไม้ด้วยเนาะ นี่ครับ เนื้อละเอียดครับเป็นโซนเนื้อละเอียด เนื้อแน่นๆนะครับ หนึกนุ่ม แน่นหนึกนุ่มนะครับนี่ ฐานแซมวัดระฆังครับ FC เอาเปิดเท่ากันครับ 8,500 ครับผม นะครับสวยนะ EP นี้พระสวยนะครับเนื้อสวยด้วย พยายามคัดนะครับคัดมาให้ FC กันนะครับผม มาถึงองค์นี้นะครับเป็น หลวงปู่เผือกนะครับกุศะเล็กหรือเปล่าผมไม่ถนัดแต่ว่าเนื้อดีมากๆครับต้องซื้อ เห็นเนื้อแล้วต้องซื้อนะครับแท้เก๊ไม่รู้นะครับ FC ดูเนื้อนะครับ โอ้เนื้อเหมือนพระสมเด็จเลยครับ กุศะแต่ไม่รู้เล็กหรือใหญ่นะครับผมไม่เคยมี นะครับ อาจจะเป็นเล็กหรือใหญ่ก็ได้นะครับแล้วแต่ มุมมองนะครับดูเนื้อนะครับ FC โอ้โหเนื้อสมเด็จเลย นะครับ ผมขายอย่างเดียวเนาะนะครับไม่รู้ว่าเก๊แท้นะครับ FC ดูเอาถ้าชอบจัดไปครับ กุศะหลวงปู่เผือกนี่นะครับ เนื้อสวยมากๆครับ FC เนี่ยเนื้อเหมือนวัดพับเลยครับ วัดพับถ้าเนื้ออย่างนี้ก็แท้เลยเนาะนะครับ นี่ฮะโอ้เนื้อจัดนะครับ FC มีรอยนิ้วมือด้วยครับเนี่ยมีลางๆนี่ครับ ดูกันนะครับ ดูเอาดูเอานะครับขายจบไม่ประกันนะครับผม ดูชอบดูใช่ดูแท้เอาไปนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับผมนี่ ให้ชมกันชัดๆอีกที ชัดนะครับ อันนี้เอา 6,500 ครับ FC ปู่เผือกนี่ก็เล่นหลายตังค์นะครับ ผมเอา 6,500 แล้วกันเนาะนะครับ แคปหน้าจอแล้วทักมาครับผม 6,500 บาทครับ ไม่ถนัดแต่ดูว่าเนื้อโอเคนะอันนี้ก็ไม่ถนัดเหมือนกันอันนี้เป็นเนื้อชิน นะครับนี่เก่าปึ๊กเลยเป็น ผงสุพรรณยอดโถนะครับเป็นเนื้อชินนะครับเก่ามากเลย ที่ผมได้มา 2-3 วันแล้วผมลืมไว้ในกระเป๋านะครับ เพิ่งจะนึกได้นะครับนี่ หน้าสวยดีครับ หน้าก็เป็นผงสุพรรณเป็น บล็อกเดียวกับ ผงสุพรรณเนื้อผงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจน่าจะใช่เนาะ นี่ครับ เก่านะครับ FC นี่ครับ นี่ครับซื้อด้วยความ สะดุดตาตรงหน้านะครับด้านหน้าผมชอบด้านหน้า นะครับ ดูเอาครับ FC นะครับดูใช่ดูชอบก็ลองดูนะครับ นี่เก่านะครับเอาเก่าไว้ก่อนเนาะ นะครับ เนื้อชิน ตะกั่วหรือชินเงินไม่แน่ใจนะครับผมไม่ถนัดหรอกแต่ว่าซื้อมาด้วยความ ดูว่าเก่านะครับ ใครดูเป็นจัดไปครับ FC นะครับ ดูเป็นจัดไป เปิดเท่าไหร่ดี เอาเปิด 6,500 เนาะนะครับซื้อได้เท่าไหร่ทักมานะครับ ผมไม่ถนัดนะครับดูเก่าแล้วกันเอาเก่าเนาะ ซื้อได้เท่าไหร่ทักมานะครับ FC นะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับส่องให้ชมกันแล้ว นะครับ เอาที่ซื้อกันได้นะครับผม แคปหน้าจอทักมาครับ 6,500 ครับ EP นี้ก็เท่านี้นะครับ FC นะครับมีไม่เยอะ นะครับมีไม่เยอะ มีประมาณนี้นะครับ ถูกใจตรงไหนยังไงทักมาครับผมราคาคุยกันเนาะ นะครับราคาผมแบ่งได้อยู่แล้วนะครับ FC นะครับแบ่งได้เท่าไหร่ก็ถ้าไม่ขาดทุนก็แบ่งนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ FC EP นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันตลอดนะครับผม ลากันไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับติดตามกันนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม โชคดีมีความสุขครับเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ